สวัสดีครับ วันนี้มาอีกครั้งนะครับกับผม Beer Camping เต็นท์นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูแอร์เคลื่อนที่นะครับ เป็นแอร์ สิบสอง โวลต์อ่าเป็นของยี่ห้อ Zero Zero Buff นะครับ ก็เป็นที่นิยมในต่างประเทศนะครับ แต่สำหรับบ้านเราเนี่ยด้วย Btu มันแค่ หนึ่งพัน หนึ่งร้อย Btu ก็อาจจะทำให้ ไม่ได้เย็นอะไรมากมายนะครับ แต่อาจจะช่วยลดอุณหภูมิที่มันร้อนจัด ก็ให้อยู่อุณหภูมิที่เรา อยู่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้ผมใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ไม่ได้ใช้ สิบสอง โวลต์ ปกติมันจะใช้ สิบสอง โวลต์ได้ ก็คือไม่ได้เอาตัวอะแดปเตอร์มานะฮะ นี้ นะครับ มีอะแดปเตอร์เหมือน เหมือนโน้ตบุ๊กเลยครับ สามารถใช้ใช้ สิบสอง โวลต์ได้นะครับ อันนี้ผมใช้ สองร้อยยี่สิบ ดู สิบสอง โวลต์ก็ต่อได้โดยตรงเลย คือด้านหลัง ด้านหลังตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับ ที่ดูดอากาศเข้า ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ย Zero Bulb เนี่ย คือ ปกติแล้วเนี่ย ไอ้ท่อเห็นท่อดำๆแล้วผมเอาเทปแปะไว้ จริงๆแล้วท่อเนี่ยต้องไปอยู่ฝั่งนี้นะครับ เขาจะมีตัวล็อกอยู่ฝั่งนู้น แต่ด้วยที่ผมทดลองไปครั้งที่แล้วพบว่า มันไม่สามารถที่จะทำความเย็นได้ดี เนื่องจาก ตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีความร้อนอยู่ ตรงเนี้ยจะร้อน จะมีความร้อน เพราะฉะนั้นเรา เอาเครื่องเนี่ยไปไว้ในเต็นท์ พอไปไว้ในเต็นท์เสร็จปุ๊บมันมีความร้อนจากตัวเครื่อง มันก็เลยทำให้ไม่ค่อยเย็นเท่าที่ควร คือลักษณะการออกแบบเขาเนี่ยก็ออกแบบให้เอาตัวเครื่องเนี่ยมาไว้ในเต็นท์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ต่อท่อตรงนี้ออกมา ผมก็เลยดัดแปลงนะครับ ดัดแปลงเอาท่อมาต่อฝั่งนี้ ซึ่งฝั่งเนี้ยมันเป็นลมเย็นนะครับ ก็เอาเทป นะฮะ ปิดไว้เฉยนะครับ ก็ได้ผลดีครับ ได้ผลดีกว่าครั้งที่แล้วที่ทดสอบนะครับ แล้วก็ ความเย็นก็นอนได้นะครับ ในในขณะที่ภายนอกที่ทดสอบอยู่ตอนนี้มัน อุณหภูมิพอสมควรเลย เพราะว่ามีแดดนะฮะ แดดส่องเข้ามาโดนรถโดยเต็มๆครับ เนี่ยครับ นะ อุณหภูมิวันนี้อยู่ประมาณ สี่สิบสามองสี่สิบสอง องศา สี่สิบสอง สี่สิบสาม องศานะครับ ด้านบนก็จะเป็นหลังคา เมทัลชีต นะครับ เต็นท์ก็อยู่ติดกับเมทัลชีตเลยนะฮะ อยู่ติดกันเลยครับ ผลการทดสอบถือว่าโอเคนะครับ ลดอุณหภูมิภายในได้พอสมควรเลย นอนคนเดียว ถ้าคนเดียวเนี่ย อันนี้เต็นท์มันขนาดใหญ่ มันก็เลยทำให้อุณหภูมิมันไม่ได้เย็นอะไรมากมาย แต่ก็ทำให้ สามารถที่จะอยู่ได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน เดี๋ยวผมดู option นิดหนึ่ง ตัวนี้ option มันก็จะมีในเรื่องของต่อบลูทูธนะครับ นี่ ต่อบลูทูธได้ด้วย กดปุ๊บเด้งออกมานะ นะต่อบลูทูธได้ด้วย แอร์พัดลมเนี่ยปรับได้สามระดับ นะครับแล้วก็ ปิดตัวแอร์ได้เปิดแต่พัดลมอย่างเดียวก็ได้นะครับเนี่ย ตัวนี้ถ้าปิดปุ๊บคอมเพรสเซอร์ก็ไม่ทำงานนะครับพวกนี้ก็เป็น มีไฟข้างหน้า จะมีไฟตรงนี้แต่ผม เนี่ยจะเห็นไฟเดี๋ยวปิดเปิด ฟึบ นะครับเพราะว่าผม ไม่ได้ใช้แล้วเนื่องจาก ดัดแปลงนิดหน่อยนะครับเอาเทปตัวใยสับปะรดมาแปะเพื่อให้ ความเย็นมันเข้าไปข้างใน แล้วก็เอาความร้อนของตัวเครื่องอยู่ข้างนอกนะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับว่าแหย่เข้ามาเป็นยังไง ตัวนี้ Zero Draft อยู่กินกินกระแสไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์อยู่ประมาณสัก อ่า สิบสองจุดห้า แอมป์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับว่ามันจะเป็นลักษณะแบบไหน ขึ้นไป อ่านี่ข้างในเป็นเต็นท์ เนี่ยครับ ก็ อุณหภูมิโอเคเลยครับ ไม่ถึงกับเย็นมาก แต่ก็อยู่ได้ คือสามารถอยู่ในเต็นท์ได้อะโอเค ครับ เต็นท์มันใหญ่ เต็นท์ขนาดสามคนถ้าเต็นท์เล็กกว่านี้นะครับเป็นเต็นท์พื้นหรือเต็นท์อะไรที่มันเล็กกว่านี้น่าจะโอเคมากขึ้นนะครับ ก็ ใครที่กำลัง ดูอยู่ว่าหน้าร้อนเราจะทำยังไงตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ถือว่า ดีในระดับหนึ่งนะครับเทียบกับถ้าเราไม่มีเนี่ย ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับก็ยังไงก็ลองไป หาดูนะครับราคาก็อยู่ สองหมื่น ต้นๆครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ